สวัสดีครับผม Rittewada เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ ก็คิดว่าเป็นมวยสไตล์ไหนไม่รู้เลย <laughs> มันขึ้นอยู่กับคู่ชกด้วยไง ว่าคู่ชกจะเป็นมวยเดินมวยถอยเราก็ ต่อยได้หลายสไตล์ ปรับเปลี่ยนหลายสไตล์แต่หลักๆก็จะเป็นมวยเตะซ้ายต่อยหมัดศอกซ้ายอะไรประมาณนี้
โอเคครับเดี๋ยวจะมี5จังหวะการน็อกที่พี่ Rittewada เคยทำในเวทีไทยครับก็จะให้พี่อธิบายว่าจังหวะนั้นทำยังไงเกิดยังไงขึ้นในหัวตอนนั้นคิดยังไงแล้ว
ครับผม ครับ
กันที่ออกมาเป็นยังไงบ้าง
เอาจังหวะที่เราพลาดเลยดีกว่าเป็นจุด ที่เราต้องแก้ไขเลยจุด ก็คือเป็นจังหวะที่เราประมาท ที่ยกแรกก็คือถีบไปแล้วถีบวืดเขารอจังหวะนี้เลยแล้วเขาก็ ตอบโต้ด้วยหมัดแบบว่าแม่นมาก ล่วงลงไปเลย หนักมากแล้วก็เขาต่อยเร็วมากนะครับมันเป็นจุดอ่อนของเราที่ต้องแก้ไขครับส่วน จังหวะที่ได้ฟันศอกก็คือจนจังหวะที่เขารอจังหวะ เขาจะเป็นมวยที่รอจังหวะสอง สมมติว่าเราก้าวไปเท้าหนึ่ง มันก็ไม่ถึงเขาเพราะว่าเขาก้าวไปจังหวะสองคือเขาก้าวถอยออกไปจังหวะหนึ่ง เพราะนั้นเราก็ต้อง เป็นก้าวเดียวแต่ว่ายาวกว่าเดิมก้าวเท้ายาว แล้วมันจังหวะที่เขาอยู่ติดกรงพอดีก็เลยโอกาสนั้นก็เลย ใช้จังหวะศอกก็โดนพอดีเลยเป็นจังหวะแล้วโอกาสมันเหมาะเจาะเล็งไปที่หัวเขาเลยไม่รู้จะโดนตรงไหนไม่รู้นะ แต่ว่า ถ้าโดนคางก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกัน แต่ว่าขึ้นไปสูงหน่อยขึ้นไปโดน เหนือคิ้วครับ แต่ว่ามันก็แตกลึกเกือบ เขาบอกว่าแตกถึงกระโหลก ถึงกระดูกมันขาว ก็เลยต่อยต่อไม่ได้ครับแต่ว่า เขาก็คาใจแหละครับแต่ก็ ถ้ากรรมการให้ต่อยต่อก็
ก็ย้ำที่เดิม
มัน ก็อย่างที่เดิม เรารู้สึกเลยเพราะว่าศอก เราก็แตกเหมือนกันเรารู้ว่ามันโดน มันโดน ศอกก็แตกเย็บไปจริงๆหมอให้เย็บ2 เข็มแต่ว่าไม่เย็บให้เขาปิดแผลกลัวเข็ม แสนสถานเขาจะเป็นมวยเข่า เขาจะเป็นมวยเข่าแข็งแรงมากนะครับแต่ไฟนั้นเขามาเล่นฝีมือนะเราก็เลย ค่อยๆขยับเดินค่อยๆหาจังหวะ นะครับแล้วก็เดินเตะซ้าย เตะซ้ายต่อยซ้ายหาจังหวะไปเรื่อยนะครับ ซึ่งถ้าเขาต่อยนี่มัน อ๋อ กำลังสัมภาษณ์ <laughs> ต่อเลยนะเขาไม่เดินเขาไม่เกาะเข่าเลยไฟนี้ก็ เลย เริ่มต่อยง่าย พอเราเป็นต่อเขาถึงเริ่มขยับเข้าหาทีนี้เรา ยิ่งง่ายใหญ่เลยก็รอจังหวะบวกศอกบวกหมัดครับจังหวะนั้น ยกขาหลอกก่อนแล้วก็ต่อยหมัด หลอกจะเทหลอกจะถีบอะไรประมาณนี้แล้วก็ต่อย
ถ้าดูจากสายตามันไม่ได้ดูเหมือนแบบโดนหนักโดนจนแบบ คางกระเด็นอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันเป็นเพราะความแม่นยำหรือว่า
มันหนึ่งมันก็คือความแม่นยำก็คือแล้วก็ จังหวะที่เขาอาจจะเดินเข้ามาด้วยมันเป็นสองแรงบวกอะไรประมาณนี้แล้วมันก็อาจจะโดนจุดอะไรประมาณนี้ครับ ผมคิดว่าผมจะน็อกเขาด้วยหมัดไม่ได้นะจริงๆเพราะว่าเขาเป็นมวยที่ทนทานมากและเป็นมวยที่แข็งแรงมาก นนทกิจเขาเป็นมวยฝีมือเหมือนกัน เขาเป็นมวยฝีมือก็คือเราต้องชิงจังหวะเขา หนึ่งเราก็ต้องออกเร็วกว่าเขาหรือว่าออกเข้าเป้าเขาหนึ่งต้องออกให้เข้าสองต้องเก็บอาวุธเขาให้ได้นั่นก็คือป้องกัน หนึ่งออกอาวุธได้สองป้องกันได้เนี่ยก็คือความคิด ถ้าเราไปย้ำๆอย่างเดียวเขาก็รู้ เขาก็จะยกบังเราก็ต้องออกอาวุธหลอกก่อนก็คืออาจจะต่อยหมัดหลอกก่อนแล้วก็ลงล่าง ค่อยนวดขาเขาไปเรื่อยนวดขาไปเรื่อย ปกติเขาเป็นมวยขวาเขาแก้ทางก็คือเขาจะมากาดซ้ายเหมือนกันแล้วเขาก็จะยกบังแข้งซ้ายเราก็คือเก็บอาวุธ เขาปกติเขาเป็นมวยขวาเขามากาดซ้าย ก็ต้องเตะขาหน้าเขานั่นแหละครับมวยซ้ายกับมวยซ้ายเราต้องเตะขาหน้าเขา นวดไปเรื่อยนวดไปเรื่อยเขาออกการเราก็เริ่มเห็นแล้วแล้วก็เลยก็ย้ำไปอีก เราจะ เริ่มหัดมวยตั้งแต่เด็กแล้วกระดูกของเรามันจะแข็งแรงกว่าเขาเพราะว่าต่างชาติส่วนมากเขาจะมาฝึกมวยตอนโตใช่ไหมนั่นแหละผมคิดว่ากระดูกเราจะแข็งแรงกว่าเขานะ แต่ว่า ช่วงหลังมาต่างชาติเก่งขึ้นมากระบบวิทยาศาสตร์การกีฬาของเขามันทำให้เขาแข็งแรงขึ้น
จากไฟที่เหมือนแบบที่กัปตันชกกับไอ้มวยญี่ปุ่นคนนั้น
ใช่ โอ้ญี่ปุ่นฮิรุกิแข็งแรงมากนะครับ ขาใหญ่บึกเลยขนาดพี่กัปตันที่ว่าเขาเจาะยางเก่งๆ ยังเตะเขาไม่สะเทือนเลย อันนี้ก็เป็นอีกแบบ ไฟนี้เป็นไฟ ชกกับนนทกิจ ในไฟนี้เขากัดขวาใช่ไหมไฟนี้นนทกิจกัดขวา จังหวะที่ ฟันศอกก็เป็นลูกฟุกอีกครั้งหนึ่ง
ในโซเชียลหรืออะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ตัวผมแต่หมายถึงแบบมีคนที่มองว่าแบบฟลุกบ้างอะไรบ้างไงพี่
ที่เจอกันในไฟแรกถามว่าผมฟุกไหม ก็คือ ในกติกาเขาไม่ได้ห้ามศอกแล้วก็มันเป็นอาวุธที่อยู่ในกติกา นะครับแล้วก็ในเกมการชก <laughs> เป็นลูกฟุกอีกเพราะว่าหลายคนบอกฟุกใช่ไหม ก็ต้องมาดูหลายๆคลิปว่าเราใช้ศอกบ่อยหรือยังไงหรือเปล่า <laughs> ก็ต้องบอกว่าเป็นลูกฟุกอีกครั้งหนึ่ง นนทกิจเขา ต่อยหมัด แล้วก็ดึงเราดึงหลบนิดนึง แล้วก็ใช้ลูกฟุกฟันเข้าไป
มันต่างจากศอกที่ใช้ ในการชกกับsaemapetchยังไงบ้าง
ลูกนี้มันเป็นศอกระยะใกล้ เพราะว่าเขาต่อยหลุดเขาก็เข้ามาใกล้เราแล้วเราก็ฟันศอกได้ง่ายขึ้นเราไม่ต้องก้าวขาไปฟัน นั่นแหละมันต่างกันตรง
ศอกมันจะมีหลายประเภทใช่ไหม
ใช่ครับมีศอกระยะประชิด มีศอกระยะ ห่างตัวไกลๆเราก็ต้องก้าวไปลึกกว่าเดิมแล้วก็ มีศอกหงายศอกคว่ำมีหลายท่าถ้าเขาปิดการ์ดอย่างนี้เราสามารถ ทัดมาลาขึ้นไปแต่ถ้าเขาปิดแบบปิดตรงข้างในเราก็ฟันข้างๆก็คือฟันแบบเฉียง นั่นแหละ โลโบเป็นมวยเข่าแข็งแรง และแน่นอนผมคิดที่คิดไว้ก่อนชกก็คือ เขาต้องเปิดเกมเดินเข้าหาเราเพราะว่าเราไม่ได้ต่อยมวย5ยกนาน ใน2ยกแรกที่คิดไว้ก็คือเรา จะดูจังหวะเขาก่อนว่าเขาจะมายังไง แล้วก็จริงๆเขาก็อยากขยับเข้าหาตามที่เราวางแผนไว้แล้ว เขาเริ่มขยับเข้าหา ใช่แต่ยังไม่เดินเร็ว ส่วนมากมวยเขาจะเดินประมาณยก3ยก3ยก4จังหวะที่ผมสอกกลับก็คือผมแย็บหลอกเขาก่อน พอเขากระพริบตาแน่นอนสัญชาตญาณคนถ้าเรา มีหมัดกำลังจะมาโดนหน้ามันต้องกระพริบตาอยู่แล้วนะแล้วก็ขยับแย็บแย็บไปให้เขากระพริบตาทีนี้แล้วก็ได้จังหวะนั่นคือการเปิดโอกาสให้เราเข้าไปสอกกลับได้ เราต้องอาศัยประสบการณ์ด้วยนะมันแบบต้องกะให้ถูกอ่ะ นั่นแหละที่สำคัญก็คือถ้าหลุดไปเราอาจจะโดนสวนมานั้นเราต้อง มันต้องกล้าทำ เพราะว่าลูกนี้ก็ไม่ค่อยเห็นคนใช้ใช่ไหมแล้วมันต้องอาศัยแบบประสบการณ์แล้วก็ เราก็ต้องเตรียมป้องกันดีๆด้วยนะฮะ ก็ต้องทำเร็ว เราก็ต้องดูอาการเขาด้วยถ้าเขา เมาหนักหรือว่าเมาอะไรไหมเราก็ต้องระมัดระวังเราไม่เข้าไปซ้ำสุ่มสี่สุ่มห้า เราก็ต้องค่อยๆขยับค่อยๆ ตอนนี้ก็ยังน็อกเขาไม่ได้ในยกแรกที่ว่าศอกกลับเมาก็แต่ว่า เพราะว่าอาการเขายังไม่ค่อยเมาเท่าไหร่เขายังได้สติอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเซฟว่าเขาอาจจะมีลูกบวกลูกอะไรมาเหมือนกัน ยกที่สองเป็น เขาเสียอาการลูกเมาแล้วก็คือแน่นอนเขาต้องคิดว่าคะแนนเขาตามเราอยู่เขาเดินเร็วแล้วยกนี้ เขาเดินเร็วก็คือเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้เพราะว่า เราคิดไว้อยู่แล้วว่าเขาต้องเดินแล้วเราก็ต้องเตรียมรับก็คือมวยเข่าเราต้องแก้ด้วยศอก จังหวะที่เขาจะก้มมาต่อยท้องนี่ก็ได้จังหวะฟันศอกพอดีก็ร่วงลงไป นี่อันนี้ดู เขาเมาเยอะกว่าเดิมเลยทีนี้เรา กล้าใช้ลูกที่มันยากๆได้ ก็คือเลือกเป็นลูกกระโดดถีบหน้าแล้วเราก็ล้มลงไป แต่บางคนเขาบอกว่านึกว่าโดนหมัดสวนลงไปไม่ใช่กระโดดถีบเสียหลักลงไปเอง ครับจังหวะนั้นเขาเมาแล้วก็ ถีบเขาก็ล้มลงไปด้วยนะแล้วเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ ทีนี้เขาไม่เริ่มไม่ได้สติแล้วก็รัวหมัดรัวศอก
กระโดดถีบเป็นลูกที่จะแนะนำให้แบบสมมติคนเพิ่งเริ่มชกมวยใช้ไหม
ไม่ค่อยอยากแนะนำนะ <laughs> เพราะว่าถ้าคนแบบว่าที่ยังไม่รู้สึกเมาหรือว่าเขาได้สติอะไรเขาจะหลบหลีกได้ง่ายเพราะว่ามัน
เรากระเด็น
ใช่เราเผื่อเขาถีบมาอย่างนี้เขาหลบออกนิดเดียวแค่นั้นเราก็วืดออกไปแล้วมันก็เสียอาการมวยในมวยไทยปัจจุบันนะแต่ถ้าต่างประเทศมันก็ กล้าใช้ได้อยู่ถ้าต่างประเทศนะแต่มันยากมาก <laughs> ที่จะใช้ได้ถ้าเขาไม่เมาจริง
เจ็บตัวเอง
ใช่เจ็บตัวเองแล้วก็เสียอาการด้วย ถ้าทำไม่โดนนี่ก็เขินนะแค่ถีบล้มนี่ก็เขินแล้วนะ ครับนี่ก็จบ ในยก2ไปนี้ คนที่ฝึกมวยใหม่หรือว่านักมวยที่กำลังซ้อมหรืออะไรก็ต้อง ถ้าเราก็ต้องรู้วินัยในตัวเองแล้วเราขยัน ศึกษา คล้ายกับว่าสมมุติเราเรียนในห้องเรียนอย่างนี้ เราก็ต้องหา ศึกษานอกห้องเรียนด้วยอะไรอย่างนี้ครับเพิ่มเติมหลังจากที่เราฝึกซ้อมเสร็จใน ภาคปฏิบัติเราก็มาศึกษา คลิปวิดีโอคนเก่งๆแล้วก็มา ลองศึกษาเยอะๆครับแล้วก็สุดท้ายก็อยาก ฝากแฟนมวยนะครับช่วยติดตามเชียร์ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็นักมวยทุกๆคน นักมวยที่แล้วก็อยากฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือนักมวยที่แพ้ ก็ไม่อยากให้ทุกคนไปแบบซ้ำเติมคนที่แพ้มากมายอยากให้กำลังใจกันมากกว่าเพราะว่า มันถือว่าแบบไม่มีใครไม่อยากแพ้ใช่ไหมนักมวยไม่มีใครไม่อยากแพ้นะครับก็อยาก มีแต่คนก็อยากคือเราต่อยกันอยู่2คนเนี่ยมันต้องมีคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งแพ้อยู่แล้วครับก็อยากให้เป็นกำลังใจให้คนแพ้แล้วก็ยินดีกับคนชนะอย่างนี้มากกว่าครับนักมวยก็จะได้มีกำลังใจสู้ต่อเพราะว่า นักมวยส่วนมากที่มาเลือกมาต่อยมวย ผมว่ามาจากหนึ่งการยากจน แล้วก็ถ้าไม่รักกีฬานี้จริงๆ ไม่มีใครเลือกมาต่อยมวยเพราะว่ามันหนึ่งมันเจ็บตัวด้วยใช่ไหมมันเจ็บตัวพอแพ้มาโดนด่าอีกอย่างนี้ก็เลยไม่อยากให้เกิดขึ้นอย่างนี้อยากให้แฟนมวยมีสปิริตอย่างนี้ครับ ก็มีบางส่วนเท่านั้นแหละที่ผมอยากให้เขาให้กำลังใจเปลี่ยนเป็นให้กำลังใจนักมวยดีกว่า ครับผม